สวัสดีครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับ วันนี้ก็จะมาตัดหญ้านะครับ มาตัดหญ้าแล้วล่ะครับข้างคันแท้นะครับ ก็จะมาอัปเดตนะครับ แปลงนะครับ อันนี้เขาอายุได้ สี่สิบมื้อครับ หยิบเกือบสี่สิบมื้อละเอาตีไปสักสี่สิบมื้อละสาม สามสิบห้าวันนะครับ เป็นข้าวเจ้าหอมเกยไชยครับ ข้าวเมล็ดยาวนะครับ พี่น้อง หม่องใดมันแตกกอดีนะครับ อันแปลงนี่นี่เฮ็ดยากแน่จักหน่อย เพราะว่าท่วมฝนฝนตกมาเหาะครับ เออมันก็ไหลไปกองกันแน่ หม่องใดบ่กองกันกะ หม่องใดไหลหนีก็สิเป็นจั่งซั้นแหละพี่น้องห่างๆนะครับก็มาสามเอานะครับหม่องใดมันไหลกองกันมันก็สิเป็นที่ที่เฮาก็มาย้อนออกเนาะ ย้อนออกไปดำนะครับ แปลงทั้งล่างพอดีมันเหลือพื้นที่นะพี่น้องมันเป่งน้ำบ่ตก ก็เลยได้โอกาสเลย เป่งน้ำบ่ตกมัน ฝนตกนะครับช่วงต้นเดือนนะครับ เดือนเมื่อกี้นะตั้งแต่ต้นเดือนเลย เดือนกรกฎานะครับ ทั้งเดือนนะครับฝนบ่งาดเลย ครับก็เลยได้โอกาสก็เลยมันเป่งบ่ตกไหมพี่น้องมันหวงก็สิงาดนี่ แต่ว่าบัดนี้หันที่เอาเขามาหว่าน มันก็ลาแล้วครับ ให้เบิ่งกีบกาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกีบกา ครับพี่น้องก็เลยมาดำดำได้สองมือ นี่แหละก็เลยว่าสิเอาว่าโอเคหันได้ดำแล้วก็สิขัด คัดทับ เมล็ดพันธุ์เนาะหัน หันหน้าดำบางทีมันก็สิคัดพันธุ์ง่ายพี่น้องเพราะว่าเขาก็สิเห็นเขาแจมเขาปนนะครับ ห่วงต่อห่วงจังซี้ เราก็จะเห็นง่ายเนาะหันกอใดมันปนห่วงใดมันปนเขาก็เกี่ยวออกกอออกได้ หันเขาดำนี่ก็บ่เกินสองสามมือพี่น้องติดเนาะหันบ่มี โรคนะทาง อากาศโรคทาง น้ำฝนที่เข้ามาก็คือ เพลี้ยไฟแหน่อหยังต่างๆเชื้อลงเชื้อราเนาะ อ่าปีนี้ ก็เฮ็ดยากอยู่แต่ว่าก็เฮ็ดไป สู้ไป ก็ได้ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาซอย ดำ เฮ็ดหา อันว่าสิเฮ็ด นาให้มันหันอยากรวยจะมาเฮ็ดนาพี่น้อง หันอยากรวยไปหาเฮ็ดแนวอื่น เฮ็ดนามันบ่รวยดอกแต่ มันเป็นความมั่นคงทางอาหาร มันบ่อึดอยู่อึดกินเขาเอิ้นว่าหันมีข้าวใส่เหล้าไว้มันก็ อุ่นใจ อืมนี่คือความหมายเขาเรียกว่าความมั่นคงทางอาหารเนาะ หันผู้ลางคนก็ว่าคือบ่ไปหาเงิน มาซื้อข้าวกินโลดเออ อืมเออ มันก็หาได้อยู่นั่นล่ะหามาซื้อกินแต่ว่า อาชีพชาวนาแม่พี่น้องคือยังงั้น เขาเจ้าอาชีพอั่น พยาบาล อาชีพทหาร เขาเจ้าเรียนมาเขาเจ้าก็ไปเป็นทหารพยาบาลแต่ว่ามีอาชีพหนึ่งเด้อพี่น้องอันเรียนเรียนมาแล้วบ่ได้เป็นตามแนวเรียน อันซุมเรียนครูเนี่ยไปเป็นซุแนว เรียนครูมาบ่ได้ไปเป็นครูเด้อพี่น้องเป็นซ้ำปะปี แต่ว่าอันเรียนทหารเรียนพยาบาลโอเคจบตรงตามหลักสูตร
เรียนครู่ว่าดำหน้า
เออเรียน
ไอ้เรียน
เรียน
ไปจบครู่นี่มาดำหน้าอยู่เนี่ย
เออ หัน
สาสอบเนาะ
หันเรียนครูนี่ได้เป็น
ไปสอบจนสิตาย
ได้เป็นซุแนว
เออไปสอบทุกสนาม
เออ เออ
เออ
เออ ได้เป็นซุแนวเรียนครูเนี่ยเอา
ไม่อยากเป็นครู่ไหม
สู้ไปพี่น้อง เฮ็ดนาเนาะมันการทำนามันไม่
แต่แต่วาสนา
ไม่ใช่อาชีพมันคือวิถีชีวิตและวัฒนธรรม อืมตั้งแต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ด
ตะปูตะปู
อืม
บ่มีหน้าก็เป็นอย่างอยู่
อืม หันบ่เฮ็ดเพิ่นก็ว่าขี้คร้าน อีกอันหนึ่งพี่น้อง ไทยอีสานบ้านเฮานี่หั่นสิเว้านี่แคเดะแคความรู้สึก คนข้างเรือนขนาดเดะพี่น้องเป็นจั่งซี้แต่ใดตั่วแคคักเพิ่นก็บ่ได้มาหาข้าวเฮ็ดข้าวสู่กินแต่ว่าหั้นแคคัก <laughs> แต่ว่าสิไปงึดอิหยังคักแท้เดะเออ อันหั้นได้ยินเว้าเข้าหูแล้วทรงเครียดอยู่ในในใจเดะ เออจักเป็นจั่งใดเอ้า ก็บ่เป็นหยังดอกวะเออ
บ่มาหาของกิน
<laughs> อันนี้เป็นแปลงข้าว หอมเกยไชยครับพี่น้องครับ เป็นข้าวเมล็ดยาวที่สุดนะครับรองจากบาสอาบามาติกครับ เป็นข้าวเมล็ดยาวเป็น
ถ่ายวิดีโอลงเฟซด้วยกัน
อ่า ข้าวที่ไปที่มาสิเกิน
ตลอดเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
สิเกินนำให้พี่น้องฟังก่อนข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ เป็นข้าวพื้นถิ่นของจังหวัดนครสวรรค์นะครับอำเภอชุมแสงครับ
ผู้ใดสนใจเขาก็สั่งมา
อำเภอชุมแสงนะครับ อ่า ข้าวสายพันธุ์นี้นี่ให้เบิ่ง ปีนี้เป็นรอบที่สามครับที่ใส่นะครับ อยู่เฮียนบ่กินแล้วเด้ข้าวหอมมะลิบ่ได้ว่าข้าวหอมมะลิบ่ดีเด้พี่น้อง มันมันโดนไหมอายุมันยาวเนาะมะลิมันก็เป็นนาปีเนาะ อันนี้ก็กะว่าปีหนึ่งเฮ็ดนาสองเที่ยวหันน้ำบ่ท่วมว่า <laughs> หันน้ำบ่ท่วมตรงนี้วงเล็บบ่มีหันน้ำบ่ท่วมก็สิได้กิน แซ่บอยู่เด้พี่น้องโอ้ย ผมก็ยอมรับอยู่จน
แล้วเม็ดงามปันนอนตาย
จนว่าอยู่บ้านนี่ขาโคกนี่ปกติที่ปลูกข้าวนาปีเนาะพี่น้องเนาะแถวพ่อเพิ่นก็เพิ่นให้ปลูกปลูกข้าวเหนียวหมดเลยทงนั้นข้าวเจ้ามาปลูกทงพี่ เออ มากินทงพี่ข้าวเจ้าก็คือ ผลผลิตมันก็ได้หลายต่างกันไหมพี่น้อง เฉลี่ย ปีกาย ปีกาย ยายมันมันบ่ได้ดำเต็มงานนี่ดิเนาะ มันดำจากเครื่องนั่นแหละเครื่องงานนั่นเครื่องงานคักละ มีน้องนั่นดำจากเครื่องงานน่ะ เครื่องงานมานี่
อืม
ได้สิบห้าสอบเกี่ยวแล้ว
ปาด
เจ้าเสียบ่
เสีย
ฮะ
ข่อยบ่ได้เป็นครูข่อยก็บ่เสียใจดิข่อยได้เฮ็ดนา
เอานี่ จากนี่ละจากนี่เครื่องงานเนี่ย
ไปเฮ็ดนามาตลอดไหม
ดำดำดำขึ้นมานี่ได้สามสิไอ้ได้ได้สิบห้าสอบ สิบห้าสอบแสดงว่าหันเต็มงานนี่ในงานเดียวสิได้สามสิบสอบ
สามสิบสอง
อืม
ดำสิมเนาะ
หังบ่ได้ทำเต็มผู้หาบกล้าหาบรัด <laughs> หาบยาย ปีกายเนี่ยเขาเขาหาหกพัน <laughs> ย้อนอยู่เป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่ไปย้อนเกี้ยวออกเอา เอาเฮ็ดหาพี่น้องเอานี่แหละครับเอาเว้านอกเรื่องเดี๋ยวขึ้นมาจากหน่อย อ่าหอมเกยไชยเป็นข้าวพื้นถิ่นจังหวัดนครสวรรค์นะครับพี่น้องผสมระหว่างอาบาสอาบาเมติกเขาของประเทศอินเดียกับหอมช่อลาตีนะครับเข้าพื้นถิ่นจังหวัด นครสวรรค์อำเภอชุมแสงนะครับผสมออกมานะครับได้ซื้อว่าเป็นเกยไชยครับ เกยไชยกับมีทั้งเกยไชยแดงเกยไชยขาวเด้อพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเกยไชยขาวผลผลิตเฉลี่ยเนาะไม่ได้ว่าเว้าเข่าคางเนาะเฉลี่ยก็ น่าจะอยู่อ่า เก้าร้อย เก้าร้อยกิโลกรัมถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่นะครับได้อยู่รับประกัน จากที่เฮ็ดมาเราก็ถือว่า ก็ได้ได้เลยล่ะได้นะครับ แต่ว่าเขาเขานาปรังนี่ก็ เทคนิคเนาะพี่น้องเนาะ ดำนี่วิธีดำกะมันมันมันก็ต้องดำอาศัยดำดำที่จักหน่อย ครับเพราะว่าเขานาปรังมันเป็นข้าวอายุสั้น เพราะว่าแป๊บเดียวนี่อ่า สิไป ก้านี่สิไปใส่กีบเดียวคือเขานาปีเฮาบ่ได้ อ่าแป๊บเดียวเนี่ยมันสิแตกแต่ว่าหันมันหันมันช่วงมันได้แตกกอนี่มันสิแตกเร็วครับ บ่เกินบ่เกินเดือนหนึ่งนะครับหลังจากดำนี่สิแตกกอแบบ มหัศจรรย์เลยล่ะ เออ กอหนึ่งนี่ กอ เกี้ยวนี่ ปีกายนี่ถ้าถูกผมมาเกี่ยวเนาะกับยายมาเกี่ยวนี่ อ่ากำกอหนึ่งนี่ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวสองกอวะวางเทียหนึ่งไหม
ว่างเป็นแค่เลย
เออสองกอนี่เต็มกำเลย เออ เออสองกอได้กำเลย อันกอได้ใหญ่ๆก็ได้กอกับกอครึ่งครึ่ง ได้กำถือว่า แต่กอดีอยู่พี่น้องกับอีกตัวหนึ่งกับหอมแม่โจ้ปีกายใส่แปลงนี่ แปลงเดียวกันเดี๋ยวอีกประมาณจัก สองอาทิตย์เดี๋ยวสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องครับกับหอมเกยไชยครับผู้ใดสนใจก็ ยัง ผู้ใดก่อนสิปลูกเนาะแนะนำก็ให้ลอง ซื้อไปกินเบิ่งก่อนพี่น้องซิมเบิ่งก่อน อย่าเย้าอย่าเฝ้าเฮ็ดเนาะ เพราะว่าแซ่บแต่ละคนอร่อยแต่ละคนมันบ่คือกันอย่างผมนี่พันธุ์ข้าวปลูกแพงปานใดผมซื้อมาผมก็ไปสีกินโลดดิ เออ กระสอบละพันกว่าบาท กระสอบละสองพันแพงปานใดผมสีมันก่อนให้มันกินแซ่บเจ้าของ โอเค ยังเอามาดำแม่นบ่แม่น้อง
ถูกต้องครับ
เออ แต่ละคนอร่อยไม่เหมือนกันใช่ไหมเออเอาครับบ่เจ็บบ่จนนะครับ สุขูสุคนครับ
รวยรวย